สวัสดีครับ ทุกวันเวลา 5 นาฬิกากับเรื่องเล่ารับอรุณนำเรื่องราวดีๆที่เป็นแง่คิดเสริมพลังชีวิตมาฝากกันนะครับ เรื่องที่จะเล่าวันนี้เป็นเรื่องที่ผมประสบมาด้วยตัวเอง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆของใครบางคน แต่สำหรับผมแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าคิดเลยทีเดียว คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผม รับงานไว้จะต้องไปบรรยายที่จังหวัดจันทบุรี เวลาเราไปบรรยายเนี่ยนะครับเราไม่ใช่ว่าไปถึงเวลาเป๊ะโดดขึ้นเวทีแล้วพูดแล้วก็ไปไม่ใช่แค่นั้นนะครับมันต้องไปเตรียมการก็คือต้องไปถึงก่อนเวลา ต้องไปดูอาคารดูสถานที่ดูเรื่องของไฟดูเรื่องของเสียงทุกอย่าง งานจะได้ออกมาดี วันนั้นพอผมไปถึงมันก็เป็นรีสอร์ทนะครับอยู่ที่คุ้งกระเบนเอาเป็นโรงแรมอยู่ที่อ่าวคุ้งกระเบนนะครับจังหวัดจันทบุรีไปถึงผมก็เตรียม PowerPoint ทีนี้พอเตรียมเสร็จขณะนั้นเนี่ยผู้เข้ารับการอบรมก็ทยอยมา ใกล้จะได้เวลาแล้ว ก็จะลองเปิดดูว่าภาพมันคมมันชัดอะไรไหมปรากฏว่าเปิดไม่เป็น ถามผู้เข้ารับการอบรมแต่ละคนก็ปรากฏว่าไม่มีใครเป็นเลย ผมก็ ถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ครับวิ่งไปตามผู้จัดการพอผู้จัดการมาถึงก็บอกโอ้ขอโทษครับเจ้าหน้าที่ซึ่งเขาประจำอยู่ไม่ทราบไปไหนเดี๋ยวผมให้คนไปตาม สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่มาครับวิ่งหน้าตั้งมาเลยกระหืดกระหอบมาถึงก็บอกว่าฝนมันตกเขาติดฝน อ่ะไม่ว่ากันเขาก็เตรียมครับเปิดเครื่องเปิดนู่นเปิดนี่ระหว่างนั้นผมก็ยืนดูเขาอยู่ใกล้ๆเขาทำไปด้วยแล้วเขาก็สักพักนึงก็หันมาถามผมว่า อาจารย์ เนี่ยเครื่องเนี่ยอาจารย์เปิดไม่เป็นเลยเหรอ อ้าวผมก็บอกไม่เป็นหรอกครับ อาจารย์พูดเป็นอย่างเดียวเลยเหรอ เอา นาทีนั้นผมไม่ได้ตอบอะไรครับ เพราะนึกอยู่ในใจว่าก็ฉันมีหน้าที่พูดเธอมีหน้าที่กำกับดูแลเครื่องเธอก็ทำของเธอไป เขาก็ทำไปพอเปิดเสร็จปรับอะไรเสร็จสักพักหนึ่งก็หันมาทีนี้เป็นเรื่องเป็นราวเลย อาจารย์ต้องหัดให้เป็นไว้บ้างนะครับเพราะมันเกี่ยวกับงานของอาจารย์ อย่างวันนี้ผมออกไปข้างนอกฝนมันตก สมมติว่าถ้าเกิดฝนตกหนักแล้วผมกลับมาไม่ได้หรือว่า ผมไปรถคว่ำตายอย่างเงี้ย แล้วจะอบรมกันยังไงอะ อาจารย์ก็เปิดไม่ได้คนเข้าอบรมก็เปิดไม่ได้อาจารย์ต้องเป็นมั่งนะครับ ดีนะครับที่เขาไม่สำทับบอกว่าเข้าใจไหม วันนั้นถ้าเป็นบางคนอาจจะนึกโกรธแต่ผมเรียนตามตรงว่าไม่ได้โกรธเลยกลับนึกขำๆแล้วก็นึกเห็นคล้อยตามเขาครับว่า จริงๆผมควรจะต้องรู้เรื่องพวกนี้บ้าง ไม่ใช่คิดแค่ว่าตัวเองไปเป็นวิทยากรพอไปถึงขึ้นเวทีพูดไปบรรยายไป จบแล้วก็ไปแต่ถ้าเกิดมีเหตุแบบนี้ผมทำไม่เป็นเลย จริงๆแล้วเรื่องนี้ผมควรจะต้องรู้เพราะมันเกี่ยวกับงานของผมโดยตรงเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงจะเป็นเรื่องของแสงเรื่องอะไรมันก็ควรจะต้องมีความรู้ไว้บ้างอย่างที่น้องคนนั้นเขาบอกถูกแล้ว ท่านผู้ชมครับ คนเราเนี่ยนะครับถ้าเรารู้อะไรที่มันมากกว่าที่เราควรจะรู้ไว้เนี่ย ไม่ขาดทุนครับมีแต่กำไร ถ้าเป็นงานขององค์กรก็สามารถที่จะทำให้องค์กรนั้นขับเคลื่อนเดินไปข้างหน้าได้ไม่ใช่ว่ารู้เฉพาะงานของตัวเอง รู้เฉพาะฉันตรงนี้ งานอื่นฉันไม่สนไม่รู้ ที่ผมย้ำว่ารู้เฉพาะที่ควรจะรู้ก็คืองานที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันถ้าเรารู้เนี่ยเราสามารถจะไปทำแทนคนอื่นได้ คนนั้นขาดคนนี้เข้าไปแทนคนนี้ขาดคนนั้นเข้าไปแทนเราขาดคนอื่นมาแทนเราได้งานก็ไม่เสียแต่ก็ควรจะรู้เฉพาะเรื่องที่มันน่าจะรู้ก็คือเรื่องที่มันเกี่ยวพัน ไม่จำเป็นต้องไปรู้นะครับ บางคนชอบจังครับดาราคนนั้นเตียงหักเพราะว่าคนนั้นเข้ามาเป็นมือที่3เท้าที่4บ้านนั้น สามีไปมีเมียน้อยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น รู้ทุกเรื่องครับแต่พอคนไปถามว่า รู้ไหมผัวอยู่ไหน ไม่รู้อะ คือคนเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องครับอันนี้จริง ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องแต่อะไรที่มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันเราก็ควรจะต้องรู้แล้วเมื่อถึงเวลาเราก็สามารถที่จะทำอะไรแทนได้บางทีเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องของน้ำจิตน้ำใจสมมติว่าเป็นคุณครู เย็นแล้ว เด็กกลับบ้านแล้วคุณครูจะกลับบ้านบ้างเอ๊ะประตูหน้าต่างยังไม่ได้ปิดเพราะนักการยังไม่มา คุณครูจะกลับไปเลยโดยที่เปิดประตูหน้าต่างทิ้งโบไปเลยอันตรายใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ขโมยกระโจนมันเยอะ คุณครูก็อาจจะมีน้ำจิตน้ำใจเอาปิดประตูงับไว้หรือไม่ก็โทรศัพท์ไปถามนักการภารโรงว่าจะให้อยู่คอยก่อนไหมนี่คือเรื่องของน้ำจิตน้ำใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่ 9 เคยมีพระราชดำรัสเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2533 30 ปีแล้วครับทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องรู้ในงานที่เกี่ยวข้องไว้ว่าต่างคนต่างมีหน้าที่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ทำเฉพาะหน้าที่นั้นเพราะว่าถ้าคนใดทำหน้าที่เฉพาะของตัวโดยไม่มองไม่แลคนอื่น งานก็ดำเนินไปไม่ได้เพราะเหตุว่างานทุกงานจะต้องพาดพิงกันจะต้องเกี่ยวโยงกันฉะนั้นแต่ละคนจะต้องมีความรู้ถึงงานของผู้อื่นแล้วช่วยกันทำ พระราชดำรัสนี้ไม่เคยล้าสมัยครับ ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะลาจากกันไปในวันนี้ผมต้องขอขอบคุณอาจารย์ธเนศขำเกิด คืออาจารย์ธเนศเนี่ยครับผมต้องเท้าความนิดหนึ่งสมัยที่ผมไปเรียนหนังสือที่จังหวัดลพบุรีก็เป็นสมัยนั้นเป็นวิทยาลัยครูเทพสตรีจังหวัดลพบุรีปัจจุบันก็มีสถานะเป็นมหาวิทยาลัย ราชภัฏเทพสตรีอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับอาจารย์ธเนศขำเกิดท่านก็เป็นรุ่นพี่ผมนะครับตอนนั้นท่านเป็นรองประธานนักศึกษา หลังจากที่จบแล้วก็ไม่เคยเจอท่านอีกนะครับทราบแต่ว่าท่านก็คือเรียนมาทางครูก็ไปเป็นครูโรงเรียนมัธยม หลังจากนั้นก็ส่วนใหญ่ท่านก็จะเป็นศึกษานิเทศ เคยเป็นศึกษานิเทศดีเด่นของ ครุสภากรุงเทพมหานครแล้วก็เคยเป็นบุคคลดีเด่นของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครู หลายคนคงจะรู้จักท่านเพราะว่าหลังจากที่ท่านเกษียณอายุราชการแล้วท่านก็ยังมีงานอื่นเยอะครับเช่นไปเป็นวิทยากรบรรยายที่โน่นที่นี่ และบางคนก็อาจจะเคยเห็นท่านไปออกรายการทางโทรทัศน์หลายรายการอยู่แล้วอาจารย์ธเนศขำเกิดท่านก็เป็นนักเขียนด้วยนะครับท่านเขียนหนังสือเยอะเลยทีเดียวส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือในแนวของธรรมะ หนังสือที่ท่านฝากมาให้ผมก็จะมี2เล่มนะครับ รักที่หลุดพ้นของอาจารย์ธเนศขำเกิด อีกเล่มนึงก็คือ หนังสือชื่อบุญถึงเล่มนี้เป็นหนังสือที่ผมว่าบางคนอาจจะเคยได้อ่านแล้วนะครับเป็นหนังสือที่มีชื่อเสียงพอสมควรก็มีจำหน่ายตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับแล้วก็ที่ศูนย์หนังสือจุฬาผมต้องขอขอบคุณอาจารย์ธเนศขำเกิดที่ได้ฝากหนังสือ2เล่มนี้มาให้นะครับ วันนี้ต้องลากันแล้ว ขอบคุณสำหรับการกดติดตามแล้วก็การส่งต่อ พรุ่งนี้ 5 นาฬิกาพบกันใหม่ทางช่องนี้รุ้งแปดสีสีสันของชีวิต ถ้าท่านยังอยู่ในวัยทำงานก็ทำงานอย่างมีความสุขกับงาน ใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบของเราที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครขอแต่เพียงเป็นความสุขที่ไม่ได้เบียดเบียนหรือสร้างความเดือดร้อนให้ใครเรื่องเล่ารับอรุณสวัสดีครับ